ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเอาชีวิตรอด 100 วันใน Terraria เวอร์ชันที่ผมเล่นคือ 1.2.4.1 นะครับ คุณอาจจะสงสัยว่าทำไมผมเล่นเวอร์ชั่นเก่าจัง เรื่องนี้คุณอย่าบอกใครนะครับ
Master Mode แม่งยากชิบหายเลยครับในโทรศัพท์กูยังเล่นไม่จบเลย
โอเคนะ วันที่ 1 เปิดมาวันแรกก็ตัดไม้ก่อนเลย ในระหว่างตัดไม้ก็มี slime มาก่อกวนนะครับ แต่ก็ไม่ได้คณามือผมสักเท่าไหร่ ตัดไม้เสร็จก็ craft ชุดเกราะไม้ แต่ได้แค่ส่วนหัวกับส่วนตัว ตัดไม้อีกสักต้นก็ได้เกราะครบเซตแล้ว ธนูกับดาบก็โอเคนะ ขุดหินทำลูกดอก ตอนนี้รีบสำรวจ map ก่อนมืดดีกว่า ในช่วงฮาโลวีนจะมีฟักทองเกิดเรื่อยๆนะฮะในโลกของเรา ซึ่งสามารถทำชุดดีๆได้ตอนต้นเกมนะ เดินมาสักพักก็รู้ว่ามี biome ที่ไม่ควรเข้าไปยุ่งตอนต้นเกมอยู่ใกล้ๆจุดเกิดเรามากๆเลยนะฮะ จู่ๆเจ้าถิ่นก็โผล่มาทักทายนะ ด้วยความที่ผมไม่สู้คนเลยสับตีนแตกไปเลย สุด biome แล้วความอันตรายก็จะลดลงนิดหน่อย แต่ที่ไหนได้ข้างหน้ายังมี biome แดงอยู่ ชิบหายสิครับท่าน เปลี่ยนแผนไปสำรวจฝั่งขวาต่อ ไม่ไกลจากจุดเกิดก็รู้เลยว่ามีต้นมะละกออยู่หลังบ้าน ไม่อยากจะเชื่อว่าถูกล้อมรอบไปด้วยไบโอมสีแดง และข้างๆก็มีไบโอมหิมะอยู่ด้วย เลยไม่รอช้าที่จะลง เพราะตอนนี้จะมืดแล้วคงจะไม่ดีแน่ถ้าเดินสำรวจต่อ ลงมาสักพักก็รู้ว่าโลกเรามีแร่แพลตินัม ผมสามารถทำลูกดอกไฟน้ำแข็งได้ ไฟน้ำแข็งรวมกับลูกธนู เป็นอะไรที่โกงมากๆ ผมใช้เวลาส่วนมากกับการสะสมแร่เก็บอัญมณี จนต้องปะทะกับ monster จนตัวตาย เกิดมาอีกทีก็มืดซะแล้ว เก็บฟักทอง เก็บดาว วันที่ 2 กลับมาถ้ำน้ำแข็งอีกครั้ง เพราะถ้าเจอกล่องน้ำแข็งคงจะดีไม่น้อย ป้วนเปี้ยนไปในถ้ำสักพักจนเจอกับ monster ตัวนี้ ไม่รอช้าที่จะฆ่ามัน เพราะมันมีโอกาสที่จะ drop ระเบิด ผมจะได้เอาระเบิดเนี่ยไประเบิดหัวใจใน biome นะ แต่มัน drop ชิ้นเดียวเนี่ยสิ ขุดเพลินๆจนเจอหัวใจดวงแรก ดูเหมือนว่าขุดต่อไปจะไม่เจออะไรดี ผมเลยตัดสินใจกลับขึ้นมาสร้างบ้าน ตอนนี้ต้องการซื้อของจาก NPC Merchant มากๆเลย วันที่ 3 ผมได้เผาแร่อันน้อยนิดจากการลงถ้ำและ craft ธนูแพลตินัมมาใช้ ในขณะที่กำลังคอวยอคิดวิเคราะห์แยกแย้งอยู่นั่นเอง ในที่สุด merchant ก็มา แต่ลืมไปเลยว่าตอนนี้ผมแม่งจนชิบหาย หลังจากโดนลุงรีดไถเงินให้กับตะข่ายจับแมลง Traveling Merchant ก็ตามมา ซึ่งของที่ขายก็ไม่มีอะไรมาก เรียกว่าไร้ประโยชน์เลยดีกว่า ไปสำรวจต่อฝั่งซ้าย เจอทะเลทรายเข้าให้ แต่ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ เดินไปอีกสักหน่อยก็เจอกับ biome jungle เลย ผมหาถ้ำลงทันที เพราะ biome jungle นี่เป็นแหล่งรวมของดีตอนต้นเกมเลย เจอหีบไม้หีบแรกในเกม ในหีบก็เจอบูมแมลงก็ถือว่าดีอยู่นะ แต่เรามีธนูที่ดีกว่าแล้วไง เจอหัวใจอีกดวง การที่ผมลง jungle ครั้งนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แค่รวบรวมเหล็กใน เถาวัลย์ สปอร์ ให้ได้เยอะๆ ที่เหลือก็แค่หาของดีๆจากหีบเท่านั้นเอง ของในหีบที่ผมอยากได้ที่สุดก็น่าจะเป็นน้ำยา gravity นะ หรือไม่ก็ที่เรียกบอสลูกตาก็ดี โชคดีอะไรขนาดนี้ เปิดกล่องสักพักก็เจอ ไหนๆก็ได้น้ำยามาละ ก็ช่างหัว jungle ไปก่อนละกัน ไปถล่มเกาะลอยฟ้ากัน เกาะแรกก็ถือว่าดีเลยนะ เกือกม้า จะไม่ได้รับ damage จากการตกจากที่สูงนะ ผมสามารถดิ่งจากดาวอังคารลงมาโลกก็ไม่เจ็บตีนเลยสักนิด น้ำยาหมดที่เกาะต่อมา แล้วก็ได้สิ่งที่ต้องการและ Star Fury ดาบที่จะปล่อยดาวตกมาใส่เป้าหมายนะ และเพิ่มความสว่างรอบตัวเล็กน้อยนะ ถือว่าดีมากๆเลย เช้าวันที่ 4 ตอนนี้ผมกำลังเตรียมของที่จะลง Crimson อยู่ ระเบิด 13 ลูกพร้อมที่จะบึ้มหัวใจ biome แล้ว โคตรจะโชคดีที่เจอบ้านระหว่างทาง แล้วในหีบก็เป็นรองเท้าอีกด้วย ในระหว่างทำภารกิจก็เกือบจะตายเอานะ พอ monster แม่งโหดชิบหายเลย ตอนนี้มีอาวุธที่ใครก็ไม่สามารถสู้ได้ แต่ถ้าโดนตีทีก็จุกเลยแหละ ระเบิดดวงแรกได้ปืนมา ดวงที่2ก็ยังได้ปืนอยู่ ถือว่าดีได้ลูกกระสุนเพิ่ม และดวงสุดท้ายได้หอกมาใช้ แต่ไม่ได้สร้อยคอที่ผมต้องการเลย สร้อยคอนั้นเวลาโดนโจมตีจะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่นะ โอ้ถือว่าเสียดายจริงๆเลย และพ่อค้าขายปืนก็มานะ ภารกิจต่อไปคงต้องหาเงินไปซื้อ mini shark กับพ่อค้าขายปืนแล้วแหละ กลับมาลง jungle ฟาร์มของไปทำชุดดีๆ กลับขึ้นมา craft หมวกกับ craft hook ได้ วันนี้ผมว่าจะฆ่าบอสลูกตาให้ได้เลย สร้างพื้นที่สู้แบบง่ายๆก่อน พอสร้างเสร็จก็ไม่รอช้าสู้เลยดีกว่า ผมคิดว่ามันน่าจะง่ายอยู่แหละใน 1.2 อ่ะสำหรับบอสลูกตานะ บอสทุกตัวเลยก็ว่าได้แหละ ผลสรุปก็ง่ายเหมือนที่คิดไว้ ไหนๆก็เลยอีกตัวก็จัดไปเลยแล้วกัน ได้โทฟี่มาด้วย เผาแร่จากบอส และธนูก็ตามมา หลังจากนั้นอุกกาบาตก็ตก ผมเลยไม่พลาดที่จะหามัน ตัดมาวันที่ 6 กับวันที่ 5 ที่ลืมอัด คร่าวๆคือผมได้ไประเบิดอุกกาบาตมา แต่คราฟได้แค่ชุดกับส่วนขา และวันที่ 6 ก็อย่างที่เห็น Goblin Army กลับมาเอาแร่อุกกาบาตอีกครั้ง อุปสรรคก็คือเจ้าหัวไฟที่บินไปบินมานี่มันโคตรจะน่ารำคาญเลย ได้แร่มาก็ไม่รีรอที่จะเผา มา craft ชุดและอาวุธเวทที่ดีที่สุดตอนต้นเกมดีกว่า โดยปกติอาวุธสายเวทเนี่ยจะเสีย mana เมื่อใช้ใช่ไหม แต่ไม่ใช่กับอาวุธนี้นะฮะ เมื่อใส่ชุดเกราะครบเซตมันจะไม่เสีย mana สักแอะเลย กลับลง Crimson อีกครั้งและตบบอสให้ได้ ด้วยความที่เรามีของที่โคตรจะ full แล้วตอนนี้ บอสสมองก็เลยกลายเป็นขี้ไปเลย หลังจากตบบอสสมองได้ก็ทำที่ขุดที่ดีกว่าเดิม ไล่ตบบอสรัวๆต่อโดยเป้าหมายต่อไปเป็นบอสผึ้ง ง่ายสุดๆ ตัวเดียวมันก็คงไม่พอแหละนะ จริงๆเราก็ไม่มีของอยากได้สักเท่าไหร่จากบอสผึ้งนะ หลังจากนั้นผมก็ได้ craft ชุดผึ้ง เป็นชุดสาย summon ที่ดีที่สุดตอนต้นเกมนะ เข้าสู่เช้าวันที่ 7 ตอนนี้ผมกำลังเตรียมตัวที่จะลงไปในนรกอยู่ เพื่อที่จะขุดแร่ Hellstone ลงมาทุบไหในปราสาทเพื่อจะหาน้ำยากันไฟนะ ในระหว่างทางผมก็ขุด Hellstone เท่าที่จะทำได้เลย ระหว่างหาน้ำยาก็เจอเตาเผานรกด้วย เก็บมาเลย ตัดมาวันที่ 8 ตอนนี้ผมกำลังขุด obsidian อยู่ เพราะการเผา Hellstone ให้เป็นบาร์นั้น ต้องมี obsidian กลับมาลงนรกอีกครั้ง พร้อมจะกับ demon ที่มี voodoo doll อยู่ ไม่รอช้าที่ผมจะจัดการมัน เพื่อที่จะเอาตุ๊กตาที่มันคีบอยู่มาสู้กับบอส แต่คงจะไม่ใช่ตอนนี้นะ ในระหว่างทางผมก็รวบรวมแร่เท่าที่จะทำได้ เก็บมาไม่ค่อยเยอะมาก เพราะผมจะเอาแร่ไป craft แค่คาถา summon เท่านั้น กลับขึ้นมาเผาแร่ได้ Imp Staff pickaxe ก็ถือว่าเป็นของแถมแล้วกัน แค่นี้ก็ได้เซต summon และอาวุธ summon ที่โหดที่สุดก่อนเข้า hard mode แล้ว เช้าวันที่ 9 ผมสร้างพื้นที่สำหรับสู้บอสโครงกระดูกอยู่ตอนนี้ ผมบอกเลยว่าตอนนี้ผมโคตรจะพร้อมเลย บอกเลยว่า easy ไม่รอช้ารีบลงดันทันที เป้าหมายคือ โล่กันกระเด็น กับกุญแจม่วง ในระหว่างทางก็เก็บสมุดไปด้วยนะ เผื่อได้เอาไปใช้อะไรในอนาคต monster ตัวแรกก็เจอเป็น slime เลย ได้กุญแจทองมาแล้ว1อัน เดินเพลินๆก็เจอ NPC แล้วนะ NPC ตัวนี้จะขายวงจรไฟฟ้านะ เจอหีบแล้วหีบแรก แต่เป็นไอเทมเวทนะพ่นน้ำไม่ใช่ไม่ดีนะ แต่ผมไม่ได้เล่นสายเวทอะง่ายๆคือมันกาก หีบที่2หีบที่2ก็ได้ของที่ต้องการมา หีบที่3ได้มุรามาสะมา ถือว่าโอเค สามารถเอาไปทำเทอราเบตได้ และหีบที่4แค่นี้ก็ได้สิ่งที่ต้องการมาครบแล้ว ในขณะที่เดินเพลินๆก็เจอกอบลินแบบงงๆเพราะการสำรวจซุกซนของผม อะไรของกูวะเนี่ย ผมเลยบล็อกไอ้เต้ากอบลินไว้นะฮะ ถ้าให้มันเดินออกมาสุ่ม4สุ่ม6 7 8เนี่ย มันอาจจะกลายเป็นปุ๋ยอยู่ที่นี่ก็ได้ แล้วข้างกอบลินก็ได้สมุดเวทมานะ เป็น water bolt ฟาร์มเพลินๆจนถึงวันที่10เลยทีเดียว และนี่คือของที่ได้มาจากการฟาร์ม จากนั้นผมก็หาวัสดุมาอัปเกรดเครื่องประดับให้มันดูดีขึ้น ตอนนี้น่าจะพร้อมสำหรับ hard mode แล้วนะ ผมคิดว่าวันที่ 11 ผมได้สร้างบ้านเพิ่มอีกหน่อย ไว้สำหรับกอบลินในดัน และ NPC ที่จะมาในอนาคต สร้างบ้านก็ใช้เวลาไม่มาก แต่จากพื้นดินลงมานรกเนี่ย ก็ล่อไป1วันเต็มแล้วนะ เข้าสู่วันที่ 12 นรกมาเปิดกล่องนรกเพราะว่าได้กุญแจสีม่วงมาแล้ว สำหรับผมแล้วเนี่ยไม่ค่อยมีอาวุธอะไรที่อยากได้จากกล่องนี้สักเท่าไหร่นะ แต่อยากได้น้ำยาดีๆมาใช้จากการ loot วันที่ 13 ผมเพิ่งรู้ตัวนะครับว่าโล่ที่ผมได้มาเนี่ยมันสามารถ craft กับ obsidian ได้ ต่อจากนั้นก็ลงถ้ำน้ำแข็งเพื่อจะหารองเท้าสเก็ต แล้วก็ craft รองเท้าเทพ ต่อจากนั้นก็สร้างบ้านซะเพลินเลย ตอนนี้ผมเริ่มจริงจังกับการเข้า hard mode แล้ว ผมใช้บล็อกดินต่อเป็นเส้นทางในการสู้บอสกำแพงนะ ในระหว่างทางก็มี monster มาก่อกวนมากมายเลย แต่สบายมากๆ เพราะ summon ผมมีถึง 3 ตัว แถมลูกตัวนี่เทพๆทั้งนั้น ตัดมาวันที่ 15 ตอนนี้ผมกำลังเตรียมน้ำยาเพื่อความได้เปรียบในการสู้บอสอยู่ มาเลย วันนี้ที่ลอยคอ ทิ้งตุ๊กตาตัวเหม็นสกปรกลงไปในลาวา แล้วบอสก็จะมา เย้ ยินดีด้วย ตอนนี้ผมเข้า hard mode แล้ว จัดไปอีกสักตัวเลย เข้า hard mode แล้วก็อย่ารอช้า ผมรีบไปทุบแท่นบูชาของ biome ด้วยความเร็วสูง วันที่ 16 ด้วยความที่ผมเล่นสาย summon มาตั้งแต่ต้นเกมนะความสัมพันธ์ของผมกับสาย summon เนี่ยค่อนข้างที่จะเหนียวแน่นมากเลยนะ ต่อให้เอาเรือดำน้ำมาก็ตัดไม่ขาด ฆ่าแมงมุมแล้วจะ drop เขี้ยว สามารถเอามาทำชุดเกราะและอาวุธสาย summon ได้ ฟาร์มบนๆก็เจอกับ NPC ย้อมผมนะ ฟาร์มจนได้ item เวทมาใช้เลย จากนั้นก็เข้าวันที่ 17 craft ชุดเกราะและอาวุธ summon ซื้อขวดยา mana สักหน่อย ไหนๆก็ได้ item เวทมาแล้ว ขุดแร่ hard mode โลกของผมได้โคบอลต์เป็นแร่ระดับ 3 ระดับ 2 จะเป็น orichalcum ส่วนไทเทเนียมเนี่ยเป็นแร่ระดับ เอาแร่ระดับ 2 มาทำ anvil ขุดหาแร่อยู่ดีๆ บอสเหล็กก็โผล่มา เราจะไปสั่งสอนให้รู้ว่าที่นี่มันถิ่นใคร แต่ผมไม่รู้เลยว่าบอสที่จะมา มันคือ The Destroyer โศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ NPC หมดเล้า และผมก็แตกพ่ายในที่สุด เราคิดว่าถ้าเราใช้อาวุธตีไกลควบคู่กับสาย summon เนี่ย คงจะเป็น combo อะไรที่ดีไม่น้อยเลยนะ ผมเลยมาขุดคริสตัลเพื่อเอาไป craft กระสุน เจอ NPC พ่อมดด้วย ในวันที่ 18 โจรสลัดก็บุกมาที่หมู่บ้านของผม ผมเลย AFK รอจนกว่าจะจบกิจกรรมนี้ สิ่งที่ได้มาก็มีแต่ขยะนะ แต่อย่างน้อยก็ได้ที่เรียกบอสหนอนมานะ ผมได้เดินทางมาใน biome หิมะตอนที่ฝนตก เพื่อจะหาส่วนผสมในการทำปีกจาก ice golem นะ ตัวแรกไม่ drop ผมคิดว่าคงนานกว่าจะได้เลยแหละ เลยทำพื้นที่ฟาร์มเลยแล้วกัน ตัวต่อมาก็ drop เลยทีเดียว อะไรวะเนี่ยทำไมมันง่ายอย่างวะ ต่อไปก็ไปจัดการ wyvern เพื่อหา Soul of Flight สัก 20 ชิ้น ต้องฆ่าถึง 3 ตัวเลยนะถึงจะครบ 20 ที่เหลือก็มา craft ใน Anvil ระดับ 2 เท่านั้นเอง วันที่ 17 ผมได้ทำการฟาร์มบอสกำแพงเพิ่มนะ เพื่อที่จะหา emblem กับปืน วันที่ 19 วันนี้ผมเตรียมตัวที่จะล้างแค้นกับบอสหนอน craft ธนูลดเกราะ และกระสุนคริสตัล เมื่อมืดแล้วก็ลุยเลยแล้วกัน บอกเลยว่าเลือดบอสแม่งโคตรจะเยอะ ซึ่งการที่จะทำ damage บอสตัวนี้ได้แรงๆเนี่ย ต้องใช้อาวุธที่มันยิงทะลุได้นะ ผมคิดว่าปืนผมเมื่อใช้กับกระสุนคริสตัลเนี่ย น่าจะพอสู้กับมันได้นะ แต่สิ่งที่เป็นอุปสรรคก็คือเจ้าลูกตากลมๆที่มันคอยยิงและบินชนผมนี่แหละ คือแม่งมาเป็นหมื่นเลย เลือดโคตรจะเยอะเลย แล้วผมก็ตายในที่สุด เข้าสู่วันที่ 20 ผมได้ลงมาใน biome Crimson เพื่อจะหา monster คล้ายๆปลาหมึก ต้องการ ichor จากมันจะได้ไปทำสมุดเวทดีๆ เพื่อล้างแค้นอีบอสหนอนสกปรกที่มาถล่มหมู่บ้านผม บอกได้เลยว่าวันที่ 20 เนี่ย ผมใช้เวลาฟาร์มทั้งวันเลย เข้าสู่วันที่ 21 ผมก็ได้ส่วนประกอบในการทำสมุดเวทครบแล้ว ได้สมุดเวทมาใช้คงต้องมีชุดเวทด้วยสินะ ฟาร์มแร่ orichalcum สักพัก เช้าวันที่ 22 ตอนนี้ผมกำลังทำที่สู้บอสให้กว้างขึ้น จนถึงตอนกลางคืน และเวลาล้างแค้นของผมกับบอสหนอนก็มาถึง ความสามารถพิเศษของชุดเกราะที่ผม craft มาคือเวลาโจมตีโดนเป้าหมาย จะมีอะไรไม่รู้นะสีชมพู ผมไม่รู้อ่ะ มันคือสีชมพูมาช่วยทำ damage ซึ่งดีมากๆเลย บอสหนอนกำลังจนมุม มันกำลังจะถูกผมกำจัดในที่สุด จัดการบอสหนอนได้ บอสตัวอื่นก็ต้องได้ craft บอสเหล็กอีก2ตัวที่เหลือ เช้าวันที่ 23 ผมเอาแร่ orichalcum ที่เหลือ มาทำหมวกสายโจมตีระยะไกล และแน่นอนปืนต้องตามมา ตอนนี้ผมต้องการอีหลาม เพื่อที่จะหาคีบมันเอามาทำ Mega Shark นะ ไหนๆก็มืดพอดีเลย จัดไปเลย Skeleton Prime บอกเลยว่าโคตรจะ easy เวลาเหลือก็จัดการบอสหนอนอีกตัวหน่อยข้อหาหมั่นไส้ คืนวันที่ 22 ในขณะที่กำลังรอมืดเพื่อจะจัดการบอสทวิน บอสเหล็กตัวสุดท้าย จู่ๆมันก็โผล่มาเอง ถือว่าดีเลยทีเดียว ตัวแรกผ่านไป ตัวต่อมาก็ให้ไวเลย คราฟที่ขุดจากโซและแร่ของบอสเหล็ก ตัดมาวันที่ 25 ซึ่งไฟล์หาย ช่างมัน คลิปที่หายไปเป็นตอนที่ค่อนข้างจะน่าเบื่อ เพราะผมได้ไปฟาร์มแร่เขียวใน jungle มา ซึ่งผ่านไปไม่รู้กี่วันแต่ว่าน่าจะหลายวันชิบหายเลย ก็นั่นแหละ ช่างมันเถอะ วันที่ 25 ใหม่เลยแล้วกัน ซึ่งวันนี้ผมกำลังทำพื้นที่สู้บอสดอกบัวอยู่ และผมก็ได้สร้างบ้านให้ NPC เห็ดมาอยู่ด้วยนะ กลับมาสร้างพื้นที่ต่อ สร้างพื้นที่สู้จนถึงวันที่ 26 เลย ถึงเวลาจัดการมันแล้ว และจุดอ่อนของบอสตัวนี้คือมันค่อนข้างที่จะเคลื่อนที่ช้านะในร่างแรก การบินวนเป็นวงกลมเนี่ยเป็นทางที่ดีที่สุดในการจัดการมันนะ ตัวเดียวคงไม่พอนะ วันที่ 27 หาเข้าวัดทำบุญบ้าง พักหลังๆเนี่ยผมรู้สึกว่าวันพระวันเจ้าผมก็ฆ่าแต่บอสอย่างเดียวเลย คือในวัดมันโคตรจะลำบากผมบอกเลย ทั้งแคบทั้งกับดัก แถมยังมี monster มาก่อกวนแบบแทบจะไม่ให้หยุดพักเลย เข้ามาถึงกุฏิได้ผมก็ทำพื้นที่สู้บอสเล็กๆไปนะ เอาไว้ตบเจ้าอาวาสนั่นเอง สร้างไว้ค่อนข้างสูงเลยนะ พอที่จะไม่ให้ golem มันกระโดดขึ้นมาถึง อย่ามัวเสียเวลาเลยดีกว่า งัดหน้าเจ้าอาวาสไปหนึ่งที ตัวแรกผ่านไป ตัวที่เหลือก็อย่าคิดว่าจะรอดแล้วกัน ของที่ได้มาก็โคตรจะไร้ประโยชน์เลยสำหรับสายผมนะ วันที่ 28 ผมลงมาสำรวจ dungeon เพื่อมาหาของดีๆสักหน่อย ตอนนี้ dungeon ได้ยกระดับความยากเรียบร้อยแล้ว จะเจอ monster โหดๆแถมของดีๆอีกมากมาย ลงมาสักพักก็เจอ Paladin mini boss ที่โหดเชี่ยๆและผมก็ เข้าวันที่ 29 วันนี้ผมได้ทำพื้นที่ฟาร์มดีๆไว้ ที่เหลือก็รอของดีๆ drop จาก monster นั่นเอง ผมฟาร์มยาวจนถึงวันที่ 30 เลยนะ เข้าสู่วันที่ 31 ตอนนี้ต้องหาเครื่องประดับดีๆมาเสริมบารมีก่อน เลยมาฟาร์ม golem สักพัก ฟาร์มแร่เขียว เปลี่ยน jungle บางส่วนให้เป็น biome เห็ด เพื่อจะหาหนอนฟ้า จากนั้นก็สู้กับบอสปลา ถือว่าค่อนข้างเป็นงานช้างพอตัว ถ้าผมพิ้วก็น่าจะสู้มันได้ สุดท้ายก็พลาดท่า วันเดียวกันในตอนคืน เปลี่ยนแผนนิดหน่อย ผมคงต้องฟาร์มของจากกิจกรรม Frost Moon ซะแล้ว ซึ่งสิ่งเดียวที่ผมต้องการคือปืนที่ drop จากซันต้านะ หรือ chain gun นั่นเอง ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะ จนเวลาผ่านไปวันที่ 34 ผมกลับมาล้างแค้นอีปลาตะเพียนอีกรอบ โดยครั้งนี้ของโคตรจะ full ชุดเกราะโคโลไฟสายตีระยะไกล ปืนคริสต์มาส กระสุนคอโลไฟ สมุดเวทลดเกราะ และที่สำคัญผมได้ Master Ninja Gear มาแล้วนะครับ จริงๆแล้วพวก Master Ninja Gear พวกชุดเกราะอะไรเงี้ยผมอัดไว้นะ แต่ว่าโปรแกรมมัน อย่างที่บอกว่าของผม full มากๆเลยบอสนี่ก็อย่างที่เห็นเลยการจะสู้บอสตัวนี้ในเวอร์ชันเก่าๆเนี่ยถือว่าโคตรจะยากพอตัวเลยนะ ต้องฟาร์มให้เท่าหรือไม่ก็ฟาร์มให้เก่งกว่าบอสตัวนั้นไปเลยอะ